ปัญหาของเต้ารับบล็อกไฟมีอาการเขยื้อนหรือยุบเข้าไปในบล็อก ปัญหาเต้ารับไฟหรือว่าบล็อกไฟที่เขยื้อนหรือหลุดเข้าไปในช่องแบบนี้ ไม่ควรใช้ซ้ำหรือว่าพยายามเสียบสายไฟเพื่อย้ำเข้าไป เพราะมีความเสี่ยงที่ทำให้สายไฟนั้นหลุดหรือฉีกขาดที่สามารถทำให้เกิดการลัดวงจรได้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแก้ปัญหามีเพียงแค่ไขควงอันเดียวครับ ก่อนอื่นเริ่มจากการตัดไฟครับเพื่อความปลอดภัย ต่อไปทำการแกะฝาครอบครับ จะมีช่องเล็กๆตรงนี้ให้ใช้ด้านปลายส่วนไขควงแบนนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็งัดออกมาครับ แบบนี้ต่อไปทำการ ขันสกรูออกมาครับ จุดสังเกตของเต้ารับไฟฟ้านะครับ จะอยู่กับกรอบเนี่ย ตรงนี้ครับจะมีส่วนเดือยครับที่มายึดจับกับขอบของกรอบด้านบนและด้านล่างลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ผลักของด้านที่หลุดนะครับ เข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ให้เราค่อยๆเขยื้อนออกมาทั้งเต้ารับและทั้งกรอบนะครับ แล้วก็ถอดครับเพื่อทำการใส่ใหม่เพื่อความแข็งแรงที่สุด ให้เรานะครับงัด เล็กน้อยครับ แล้วก็ผลักไปข้างหลัง ให้ถอดลักษณะแบบนี้ ให้เราตรวจสอบนะครับว่าตัวของกรอบเนี่ยมีรอยแตกหักหรือไม่ ถ้าตรงนี้แตกหักนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนกรอบใหม่นะครับ มูลค่าประมาณ 10-20 บาทนะครับ ต่อไปวิธีใส่นะครับ ง่ายๆครับ ให้เราสวมจากข้างล่างขึ้นมาก่อน แล้วก็ผลักด้านบนตามนะครับ ถ้าหากว่า ตัวเดือยนะครับไม่เข้านะครับ ก็ค่อยๆจัดเข้าไปนะครับ หรือถ้าหากว่าเดือยตรงนี้นะครับที่เข้ายาก หรือตรงนี้อาจจะมีการยุบหรืองอไปบ้างนะครับ จับข้างหลังของเต้ารับนะครับ ดึงเข้ามาผลักเข้าหาลำตัวนะครับ แล้วก็งัดส่วนโลหะนะกดลงไปเล็กน้อย เพื่อให้มีลักษณะที่สวมกับ ทางกรอบพอดี ลองจัดดูนะครับ เมื่อเดือยทั้ง 4 จุดนะครับ ตรงนี้ได้ประกอบหรือเข้าล็อกกับทางกรอบเรียบร้อยแล้วนะสามารถประกอบตัวบล็อกไฟเข้าตามช่องเดิมได้เลยครับ ใส่ฝาครอบเหมือนเดิมครับ เปิดไฟ ทดสอบการเสียบปลั๊กครับ เรียบร้อยครับ สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ